สวัสดีค่ะ วันนี้แอดพามาเที่ยวชมนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ เขตจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ คนมากราบไหว้บูชากันเยอะนะคะ ขอพรนะคะ นี่คือท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะศาลของท้าวเวสสุวรรณนะคะ ขอพรนะคะ ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ คน มีโชคมีลาภมากราบไหว้บูชา กันเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ท้าวเวสสุวรรณ พี่เอาไอ้นั่นมาเดี๋ยวจะปักไอ้นี่ แบงค์20เอาเสียบสองอัน เสียบทำบุญนะคะท้าวเวสสุวรรณค่ะ ขอพรไปด้วยกันนะคะ วันนี้แอดพามาทำบุญ ท้าวเวสสุวรรณ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไป อันนี้ไปปักตรงไหน ที่ปักข้างนอก ปักข้างนอกใช่ไหมคะ เอาหัวขึ้นหรือเปล่า โทษค่ะ แอดก็จะทำบุญนะคะ คนมากราบไหว้กันเยอะเลยนะคะ วัดหลวงพ่อเนื่องนะคะ เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ท่านมรณภาพไปแล้ว แต่ว่า ท่านโด่งดังเรื่องให้โชคให้ลาภนะคะ คนก็ มา กราบไหว้บูชาเยอะ20นั่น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 น่ะตีนั่นแหละตีเปิ้นใครค่ะ ขอพรไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาขึ้นไปกราบขอพร
ขึ้นได้เลยขึ้นได้เล
ค่ะ
ย
กราบขอพร
เดินระวังดีๆนะลื่นนะ
จ้า กราบ
พี่ไปใส่รองเท้ามา ใส่รองเท้าขึ้นมาได้
สวยมากเลยค่ะท้าวเวสสุวรรณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพร สมเด็จพุทธจารย์โต สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหังจุติ นะโมพุทธายะนะมะภะคะวะโต สวาหะ นะโมภะคะวะตา นะโม สาธุ ขอให้มีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวย สาธุ ถ่ายให้หน่อย ที่จะเขย่าเซียมซี เซียมซี อุ้ย นะจ๊ะ กราบนะจ๊ะ เลขที่ออกนะคะ1221แล้วก็7งวดหน้านะคะ1221แล้วก็7นะคะ ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะเดี๋ยวแอดจะพาไปไหว้กราบไหว้หลวงปู่เนื่องนะคะ ขอพรนะคะ นี่เป็นคาถาขอพรนะคะของหลวงพระพุทธชันโตพรหมรังสีนะคะ ขอพรกับขอพรนะคะ FC ทุกท่านกับขอพร เป็นวัดจุฬามณีนะคะที่อยู่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นวัดที่โด่งดังมากเลยนะคะ เป็น วัดหลวงปู่เนื่องนะคะ หลวงปู่เนื่อง ที่ท่านเคยให้โชคให้ลาภเสียงคนจุดประทัด ดังมากค่ะ
คือบูชา
บูชาอันนี้คือเป็นจุดบูชาวัตถุมงคลนะคะ หลวงปู่เนื่องนี่ท่านมรณภาพไปแล้วเนาะ ใช่ไหม
ไปแล้ว
เคยให้หวยแบบ ดังมากตอนนี้มีหลวงปู่ หลวงพ่ออะไรที่เป็นอยู่วัด หลวงพ่ออิฐใช่ไหม งวดก่อนคนก็มีโชคมีลาภกันเยอะเลยนะคะเดี๋ยวแอดจะไปซื้อ1221ไว้ซะหน่อย <laughs> เผื่อจะมางวดนี้นะคะ อันนี้คือโบสถ์นะคะโบสถ์ของวัดจุฬามณีเดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปตอนนี้เดี๋ยวไปไหว้ไปกราบขอพรหลวงปู่เนื่อง ซึ่งเป็น อะไรนะท่านมรณะแล้วท่านไม่เน่าไม่เปื่อยเนาะ ค่ะ ยังไม่มีโอกาสได้มาสักทีเลย ก็นี้วันงวดนี้ก็เลย มาลองติดตามให้ FC ดู เพราะว่าก็ เห็นมีคนอยากให้มาติดตามนะคะ อยากมาให้มา กราบไหว้หลวงปู่เนื่องนะคะ หลวงพ่อเนื่อง โกวิโท ใช่ไหม ค่ะ ท่านเป็นวัดที่โด่งดังเรื่องโชคลาภเรื่องตัวเลขมากเลยนะคะ สมัยก่อนตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ก็มีหลวงพ่ออิฐ ที่เป็นเจ้าอาวาสเป็นตัวแทนของท่านนะคะ นี่ถึงวิหาร ถึง แล้วพี่ไปไหนอะ เดิน ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวแลกพี่แลกตังค์เมงรอเมง เดี๋ยวแลกเล่นแลกตรงนี้ ฉี่เดี๋ยว
สองชุด อ๋อใส่ตู้ สาธุเอามา
ค่ะ
อ๋อ
สาธุสาธุ
อันนี้มีแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือ
อ๋อเทียนยังไม่มีเลยเทียนตาไม่มี
นะคะ เดี๋ยวบูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ บูชาดอกไม้ธูปเทียน
ไหนช่อง
แลก เทียนร่วง ขอแลกหน่อยจ้ะ จะได้บูชา
สองชุด
สองชุดค่ะ อีกชุดนึง นี่ค่ะ หยอดเลยหยอดเลย โอเคค่ะไหนล่ะพี่ชายกับพี่สาวเข้าห้องน้ำบอก เดี๋ยวจะพาขึ้นไปไหว้หลวงปู่นะคะเอาเดี๋ยวพี่ นี่ไว้หน่อยนี่นะคะ จะขึ้นไป ตรงที่หลวงปู่ประดิษฐานนะคะ เดี๋ยว ถือหน่อย
สังขารคน
สังขารของท่านนะคะ เดี๋ยวถือไว้ก่อน เดี๋ยวขอไป แป๊บหนึ่ง ถือดีๆ
Có.
ไม่ไป
เดี๋ยวไป ขึ้นไปก่อนก็ได้
ไปไป
เหยียบโอเค ไม่ดีหรอกนั่น
ซ้ายเลยครับดอกไม้ธูปเทียนตามระเบียงก่อน เดินเลยซ้ายมาตามระเบียงก่อน
เดี๋ยวรอก่อน รอ ไปก่อน เงียบไปนั่น
เห็นกันหรือยังคะนี่นะคะ วิหารของหลวง ปู่เนื่องนะคะ อันนี้ คือจะพาไป ที่เก็บสังขารของหลวงปู่นะคะ ค่ะ พี่ไหว้ก่อน มา ไหว้ก่อน ไปไหว้ก่อน แย่ไม่ได้เลย แย่ได้ละ สาธุสาธุ ปักต้นดอกไม้ ค่ะ ทำบุญ เอ้าขึ้นมาแล้วบ่ จุดเทียนนะคะจุดเทียน จุดเทียนก่อน จุดธูปนะคะ จุดธูป จุดธูปนะคะ เดี๋ยวไปไหว้หลวงปู่เลย ปักก่อนนะ ไม่สวดก่อน ปักก่อนได้ นะเทวะอาสาทาวชิระสุต ปฏิติตังนระเทเวหิปุจิตังปัตตหัตตังพุทธรูปังอหังวัฏ สาธุสาธุ นะคะ นี่ปิดทองนะคะ ปิดทองหลวงปู่เนื่องนะคะ กราบขอพรนะคะ หลวงปู่สาธุสาธุขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ ร่วงเลย ขอให้หลวงปู่ จงเมตตาให้รับทรัพย์รับเงินก้อนโต เจ้าค่ะสาธุ นี่หลวงพ่อแช่มนะคะ วันนี้แอดพามาไหว้ มาวัดหลวงปู่เนื่อง ก็จะพามา หลายหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ แต่ไม่มีโอกาส พอดี วันนี้ผ่านมาก็เลยมีโอกาสมาติดตาม มาถ่ายทำนะคะ ให้ FC ทุกท่านดูนะคะ นี่เราจะพาเข้าไป เชิญด้านในนะคะ กับสังขารหลวงพ่อเนื่องนะคะ ภายในศาลา นะคะ อันนี้คือ จะเข้าไปไหว้สังขารหลวงพ่อนะคะ พี่ อันนี้ บูชาระฆัง ระฆังร่วมทำบุญ นะคะ มา แล้วไม่ปักตรงนั้นเลยล่ะนั่นเนี่ย จะถือไปไหน <laughs> มา กราบขอพรนะคะกราบสังขารหลวงปู่นะคะ จุดธูปเทียนนะคะ สวยงามมากเลยนี่นะคะ สังขารหลวงปู่ ไปเข้าไปบูชาธูปเทียน บูชาธูปเทียน นะคะ โอ้ แบงค์ดอลลาร์ ต้นเทียนแบงค์ดอลลาร์นะคะ กราบขอพรนะคะ เข้ามาแล้วขนลุกเลยค่ะ เข้ามาขนลุกเลย สวยสวยมากเลย ไม่เคยเข้ามาเลยค่ะ ไป พาไปไหว้ธูปเทียนตรงไหน คะ ตรงโค้งๆนะคะ เห็นไหมคะ ที่มี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะโกวิทะมหาเถรังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะโกวิทนะ มหาเถรังอภิปูชยามิ นา สักกาเรนะอวินะ โกวิทะมหาเถรังอภิปูชยามิ พุทโธเมตตาจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทโธเมตตาจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทโธเมตตาจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะสาธุสาธุ อรหังสุขโตภควโต นี่เป็นคาถาบูชาหลวงปู่นะคะ ใครอยากกราบไหว้ขอพรก็ สวดตามคาถานี้ได้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ ค่ะที่มีงาช้างนะคะ อยู่สังขารของหลวงปู่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ งาช้างโค้งๆนะคะตรงนั้น พูดดังไม่ได้ค่ะเดี๋ยว คนที่มาขอพรจะรำคาญ สวยมากเลยฮะดูอะไร
เลขนู้น
ไหน
25นู่นอยู่ในมือท่านหรืออะไรนั่นเห็นว่า
อยู่มือท่านเหรอ
นู่นข้างบนนั่นนะ
เอา
ที่ใต้คาง
เห็น เอาเห็นนะคะแฟนแอดมินนะคะ บอกว่าเห็นตัวเลขนะคะ25 25ใช่ไหม
นะครับก็ซึ่งหรือท่านบรรดาคณะท่านสาธุชน
เห็นนะ
ที่
สุฮะ
ได้เดินทางเข้ามากราบไหว้
นู่นเห็นไหมตรง
สักการะขอพร
ในมือท่านนะ
เห็น5ตัวเอง
พระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับก็ ขอเชิญมาร่วมบุญกุศลในการทำบุญ
สาธุนะคะ 25นะคะ
สร้างสะพานข้าม
แต่แอดเห็นเป็น6
ไปสักการะที่ องค์พระมหาเจดีย์ได้นะครับท่านใดที่ร่วมบุญ
พี่เห็นเป็น 25 แต่แอดเห็นเป็น53
กุศลทำบุญตามศรัทธาได้หรือท่านใดที่ทำบุญ100 บาท
5
ได้รับเป็นเรือสำเภานะครับกลับไปบูชาแฝน
เห็นไหมคะโอ้ไม่ได้ซูมให้ดูนะคะ
การค้าขายแฝนหน้าหลวงเรือคาดเมตตา
25ก็ที่แอด
การค้าการขายดีมีคำว่า
เขย่าเซียมซีได้ที่วัดใหม่ 40,000 นะคะ
ราผลพูนทวีตลอดไปนะครับก็ท่านใดที่ได้เดินทางมาแล้วนะครับดอกไม้
725 นะคะ แอดเข้าไปใกล้ไม่ได้นะคะ ก็คือ กล้องก็ซูมท่านไม่ให้เข้าใกล้มากนะคะ
ธูปเทียนนะครับก็ให้ ท่านสาธุชนได้เลี้ยวซ้ายด้านนอกก่อนนะครับเสร็จแล้ว
ค่ะ ก็ แฟนแอดมินเห็นบอกว่าเห็นตัวเลขที่
ค่อย เข้ามาด้านในหรือท่านใดที่มาแล้วก็เข้ากราบไหว้
หลวงพ่อเนื่องนะคะหลวงปู่สังขารหลวงปู่นะคะ
สักการะขอพรสมเด็จพระจุฬามณี
บอกเห็นเป็นตัวไหนนะ 25 เออใช่ใช่ใช่เห็น 25 จริงๆด้วย
ซึ่งเป็นพระประธานในองค์มหาเจดีย์และ
เห็นละเห็นละเห็นละ
กราบ สักการะสรีระสังขารหลวงปู่ด้วยนะครับ
เห็นละ เห็น 25 จริงๆ จ้ะเห็น25นะคะบางทีหลวงปู่อาจจะให้โชคให้ลาภก็ได้นะคะ ขอพรนะคะ